สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณยายมาแล้ว ต่อจากคลิปที่แล้วจ้า คลิปที่แล้ว มดลงคอกตั๊กแตนคุณยายจ้า เข้ามากัดกินตั๊กแตนคุณยาย ตายเกือบสิเคิ่งคอกจ้า คุณยายก็เลยทำการฆ่ามด โดยการใช้ชอล์กขีดมด ขีดใต้พื้นคอกตั๊กแตนจ้า ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้ ตั๊กแตนคุณยายน็อกฝุ่นช็อกจ้า ตายเพิ่มอีกบักหลาย ตามคุณยายไปเบิ่งกันเลยจ้า ว่ามันสิตายหลายหรือน้อยส่ำใดจ้า เป็นตาเสียดายคักพี่น้อง พุ้นน่ะจ้า หัวแดงๆ นั่นก็คือหัวตั๊กแตนเด้อจ้าเด้อ ตั๊กแตนกำลังสิถ่ายคาบใส่เสื้อกั๊กจ้า ช่วงนี้เพิ่นสิอ่อนแอ กลิ่นลอกคราบเพิ่นสิล่อมดเข้ามาดีบักคักจ้า กลิ่นมันนี่ มดอยู่ไกลปานใดก็ได้กลิ่นจ้าพี่น้อง จักเป็นอิหยัง ก่อนอื่นเราก็ต้องเก็บหญ้าออกจ้า เคลียร์หญ้าเก่าออกซะก่อน น็อกจนบ่มีแฮงสิกินหญ้าจ้า หญ้าอ่อนๆ ก็บ่พากันมากิน กินบ่ไหวพี่น้อง วินช็อกว่าซั่นเพิ่นว่า ตาเหลือโตนคักจ้ะ มีเทิงโตตาย มีเทิงโตเยา แล้วก็มีเทิงโตที่แข็งแรง โตใดที่แข็งแรงก็รอดละอองช็อกไปได้จ้ะ เป็นความรู้เท่าบ่ถึงการณ์ของคุณยายจ้ะ ย้อนความฟ้าว ความตื่น ความตกใจจ้ะ ย้านตั๊กแตนหลาย ตายหลายกว่าเก่าจ้ะ ก็ฟ้าวเอาชอล์กไปขีดใต้พื้นคอกจ้ะ มันสิบ่ตาย มันก็สิอยู่บ่จ้ะ ตั๊กแตนอยู่ข้างบน ชอล์กขีดอยู่ข้างล่าง ตั๊กแตนก็ไต่นำพื้น มันก็ต้องถืกละอองชอล์กอยู่ดีจ้ะ นี่เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งจ้ะ เรียนรู้กันไป การเรียนรู้บ่มีที่สิ้นสุดจ้ะ หลายๆ คอก หลายๆ คนก็เจอปัญหามดจ้ะ มดขึ้นคอกนี่ ปัญหานี่แก้ลำบากจักหน่อย ขนาดเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อก็ยังหลอยขึ้นได้อยู่จ้า เป็นตาเหลือใจคัก นี่คือสภาพของตั๊กแตนที่เหลือจ้ะ ก่อนที่เฮาสิเก็บขี้เก็บโตตายออก เฮาก็เอาหญ้าไปล่อซะก่อนจ้ะ ล่อให้เพิ่นออกจากมุมที่เฮาสิเก็บเศษขยะออกจ้ะ ล่อให้เพิ่นไปอยู่มุมพู้น ให้เพิ่นออกห่างจากขี้ตั๊กแตนเก่าจ้า เสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาเก็บขี้ออกได้จ้ะ เก็บขี้เก็บโตตาย ที่คุณยายเบิ่งๆ นี่ คันใหญ่มานี่ โตที่ตายนี่ก็สิได้ประมาณอีกกิโลหนึ่งจ้ะ ช่วงนี้กำลังสิใส่เสื้อกั๊กกะหลายส่ำนี่ล่ะ คันใหญ่มาก็สิเป็นกิโลพู้นล่ะจ้ะ มื้อวานก็เอาออกกะประมาณกิโลหนึ่งคือกันจ้ะ เว้าถึงตอนใหญ่เด้อจ้ะเด้อ จากตัวน้อยใหญ่มานี่ก็สิได้ประมาณกิโล มื้อวานกิโล มื้อนี้กิโล ก็สิ สรุปแล้วก็สิตายประมาณ 2 กิโลจ้ะ เก็บขี้ออก เทิงโตตายก็เก็บไปก็จ่มไปจ้า เสียดายเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเลี้ยงใหญ่ส่ำนี้ก็หมดหญ้าไปจักว่าเท่าใดแล้ว ระวังดีๆ เด้อจ้า ผู้ใดกำลังเลี้ยงอยู่ระวังมดดีๆ หาทางป้องกันไว้ก่อน เที่ยวเบิ่งดุๆ จ้า นี่คือตั๊กแตนโตที่เหลือจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิมาเบิ่งกันต่อไปว่าซุมที่เหลือนี่สิเกิดปัญหาอิหยังอีก เสร็จแล้วก็ออกไปถิ่มไกลๆ เด้อจ้าเด้อ อย่ามาถิ่มใกล้คอกตั๊กแตนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า